สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมและ Projector Outlet นะครับ เราก็มาอยู่กับเจ้าตัว Viewsonic LS711HD นะครับ รุ่นนี้เป็นโปรเจคเตอร์ Laser Short Throw นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องพาดูตัวเครื่องกันว่า ภายในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง แล้วก็ภาพของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ด้วยอย่างแรกนะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้ นะครับผม พร้อมกับ ถ่านใส่รีโมทนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเจ้าตัวรีโมทของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ สาย power นะครับ สาย power จะมีมาให้ทั้ง 2 แบบ นะครับ เหมาะสำหรับปลั๊กบ้านใครที่ เป็นแต่แบบที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับเสียบไฟเข้า นะครับผมเข้าตัวเครื่องด้านนี้แล้วก็ฝั่งนี้เสียบตัวปลั๊ก power นะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่อง Viewsonic LS711HD นะครับ เจ้าตัวนี้เลย นะครับผมตัวเครื่องสีขาว นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า ตัวเครื่องมีอะไรมาให้บ้างช่องเชื่อมต่อเป็นยังไงนะครับมาดูดีไซน์กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ต่อมานะครับเราก็มาดูเจ้าตัวเครื่องกันนะครับ ว่าตัวนี้ เป็นยังไงบ้างครับ รูปทรงดีไซน์เขานะครับ อย่างแรกเลยด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นเลน นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สัญญาณรับรีโมท นะครับจะเป็นช่องนี้นะครับ ตัวเลนก็จะมีฝาเลนมาให้นะครับ มีเชือกผูกติดอยู่ นะครับ เราดูช่องเชื่อมต่อด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับเขาจะมีช่องเชื่อมต่อมาให้นะครับ ก็จะมี HDMI นะครับ มาให้ทั้งหมด 2 ช่อง นะครับ ช่อง 1 ช่อง 2 นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นช่อง RS 232 นะครับสำหรับให้ช่างไว้สำหรับ service นะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่องจ่ายไฟ USB Type-A นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Audio Out ต่อสายเสียงออกนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องรับสายสัญญาณ power เป็นช่องสุดท้ายนะครับ ช่องเชื่อมต่อมีประมาณนี้ครับ ส่วนด้านบนตัวเครื่อง นะครับ ก็จะมีปุ่มคำสั่งนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับซ้ายขวาขึ้นลง ปุ่มเปิดปิดเครื่อง นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มซอส ตัวนี้สามารถนอกจากซ้ายขวาแล้วยังเป็นปุ่มสำหรับเลือกสัญญาณได้นะครับ ปุ่มเมนูเหมือนกันแล้วก็เป็นเมนูหรือ exit นะครับ ปัด keystone แนวตั้ง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มข้อมูลตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีไฟแถบสถานะขึ้นอยู่ข้างบนนะครับเป็น3จุดนะครับอันแรกก็จะเป็น แถบแสดงของไฟเข้าตัวเครื่องนะครับแล้วก็จะเป็น อายุการแจ้งเตือนของหลอดภาพ นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ เช็คระบายความร้อนนะครับตัว temp นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสัญญาณรับรีโมทเหมือนกัน นะครับถัดมาด้านบน นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นโฟกัส ตัวกั้นปรับโฟกัสอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความละเอียดของภาพกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้สามารถสู้แสงได้แค่ไหนนะครับแล้วก็ภาพนั้นสวยไหมในกรณีที่เราเปิด กับแสงไฟปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอย่างแรกนะครับผมเปิดจากไฟล์ใน YouTube นะครับโดยปรับความละเอียดของ YouTube เป็นแบบสูงสุดนะครับเป็น 4K นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปดูภาพกันเลยครับ ตัวเครื่องนะครับมีพร้อมเสียงเหมือนกัน นะครับ เจ้าตัว Viewsonic LS711HD นะครับตัวนี้นะครับ มีความละเอียดแบบ Full HD นะครับ แล้วก็ลูเมนอยู่ที่ 4,200 ลูเมนนะครับตัวนี้นะครับระยะการฉายนะครับ100 นิ้ว อยู่ที่1เมตร10 เซนเท่านั้นเองนะครับจะได้ภาพใหญ่ถึง100 นิ้วเลยนะครับ ภาพสวยสดงดงามเลยครับ สีแจ่มจริงๆครับ อันนี้ผมวางระยะที่1 เมตรนะครับจอก็จะเกือบ100 นิ้วเลย นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสู้แสงเลยครับเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดไฟ แบบปกติเต็ม steam ของห้างสรรพสินค้าเลยครับเดี๋ยวเราทดสอบแบบปิดไฟดูครับว่าถ้าเราคุมแสงไฟนิดนึงนะครับภาพจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ พอเราลดแสงไฟลงนะครับยิ่งทำให้ภาพดูคม เข้มขึ้นสวยขึ้น ครับผม ไม่ผิดหวังจริงครับสำหรับเจ้าตัว Viewsonic LS711HD ตัวนี้ครับ แล้วก็เหมาะสำหรับ ผู้ใช้ที่มีพื้นที่ ไม่กว้างพอนะครับที่จะแบบว่าวางระยะไกลๆได้ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยครับ แล้วเราก็ถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับคลิปนี้อาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว Viewsonic LS711HD ตัวนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์แบบเลเซอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ฉายระยะสั้นแบบ short throw นะครับอายุการใช้งาน 20,000 ชั่วโมงนะครับการรับประกันตัวเครื่องอยู่ที่ 3 ปีเลเซอร์ 3 ปี On-site Pick Up 3 ปีทั่วประเทศนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีลูเมนอยู่ที่ 4,200 ลูเมนเรื่องการสู้แสงบอกได้เลยว่า สู้ได้อย่างแน่นอนครับภาพสีสวยสดใส นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจสั่งซื้อนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ทาง Projector Outlet นะครับแล้วก็สนใจดูสินค้าหน้าเว็บก็ดูที่ projectoroutlet.co.th นะครับ www นำหน้านะครับแล้วก็ add ไลน์มาที่ @projectoroutlet นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Projector Outlet นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ